การใช้โปรแกรม Smartbiz สามหกหก Case Study ชุดที่ สี่ ขายสินค้าเป็นเงินเชื่อตามที่ลูกค้าเคยสั่งซื้อไว้ และพิมพ์ใบกำกับภาษีเป็นไฟล์ PDF ส่งให้ลูกค้า วันที่ สิบ พฤษภาคม บริษัทส่งสินค้าให้กับบริษัท เอ พี Thailand จำกัด ได้ครบตามจำนวนที่ลูกค้าเคยสั่งซื้อไว้จาก Case Study ชุดที่ สอง เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม และจัดทำใบส่งของ ใบกำกับภาษี และใบแจ้งหนี้ ให้ลูกค้าเซ็นรับสินค้าณวันส่งมอบสินค้า เมื่อเข้ามาในโปรแกรมแล้ว เลือกรายการขายเชื่อ วงเล็บใบกำกับภาษี ใบส่งของ ใบแจ้งหนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดปุ่มเพิ่มเอกสาร แก้ไขวันที่เป็นวันที่เกิดรายการครับ
เนื่องจากเคสนี้เราเคยออกเอกสาร Sales Order ไปแล้วนะครับ ให้เราเลือกที่ค้นหาเอกสาร Sales Order ได้เลยครับ จากนั้นเลือกข้อมูล Sales Order ที่เราต้องการนะครับ ระบบจะดึงข้อมูลของ Sales Order นั้นมาให้นะครับ ให้เราตรวจสอบข้อมูลนะครับ แก้ไขได้ถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เมื่อตรวจสอบข้อมูลเสร็จแล้ว ให้เรากดบันทึกได้เลยครับ ทีนี้จะมีรายการใบแจ้งหนี้ทับใบกำกับภาษีเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการพิมพ์เอกสารนะครับ ให้เรากดที่จุดสามจุดด้านหลัง เลือกคำว่าพิมพ์ โปรแกรมจะสร้างเอกสารขึ้นมาให้เราตามรูปแบบนี้เลยนะครับ กดเซฟหรือกดพิมพ์ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ